ผักบุ้งปลอดสารครับ อ่าผักบุ้งปลอดสารนะครับ ที่ หาเก็บนำป่าหญ้าครับป่าหญ้าอยู่ในวัดผมนี่แหละ เนี่ยป่าหญ้าในวัดผมนี่ มีแต่ยอดงามๆครับพี่น้อง เนี่ยผักบุ้งปลอดสารมีแต่ยอดงามๆครับเก็บในป่าหญ้าวัดผมนี่แหละ นะครับคันไปเก็บทุ่งนามันก็ที่ มีสารพวกปุ๋ยพวกหยังนะครับ อันตราย อันนี้มันเป็นผักบุ้งแบบว่าเกิด เกิดตามธรรมชาติ เกิดตามธรรมชาติพี่น้อง สวยๆครับยอดงามๆครับ เป็นผักบุ้งปลอดสารยอดสวยๆงามๆครับ ลวกใส่กับมาม่าครับ นี่ผมเก็บได้ สองกรัมครับ ผักบุ้งปลอดสารนะครับพี่น้อง ตำพริกแล้วก็ อ่าตำพริกแล้วก็ เฮาก็ ลวกนะครับ ลวก ลวกกินกับแจ่วกับพริกครับนี่ เป็นผักบุ้งปลอดสารนะครับสวยๆครับพี่น้อง เนี่ยเนี่ยสวยๆครับ บ่ต้องไปเก็บทุ่งนาครับเก็บทุ่งนามันเป็น มันมันเป็นสารนะครับ บ่ต้องไปเก็บทุ่งนาเอา เอาผักบุ้งนำวัดเฮาเนี่ย เนี่ยนำป่าหญ้านำวัดเฮานี่สวยๆนี่ อย่างงามเลยพี่น้องนี่ แถวนี้ผมเก็บไปแล้วครับ เป็นผักบุ้งปลอดสารธรรมชาตินะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ก็รอรถกระเช้านะครับไปเฮ็ดไฟในบ้านอยู่รอรถกระเช้าสิมาเที่ยวเที่ยวหญ้าเที่ยวหญ้าเทิงประตูโขงออก หญ้าเทิงประตูโขงลงนะครับ เดี๋ยวผมไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน มันสิเหี่ยว หญ้าเทิงประตูโขงผมเนี่ยครับเนี่ยมันเกิด เกิดทุกปีเลยครับเนี่ยประตูโขง หญ้าเดี๋ยวรอรถกระเช้ามานะครับกระเช้าเพิ่นไปเฮ็ดไอ้งานไปเฮ็ดไฟในบ้านอยู่ บอกเพิ่นแล้ว รอรถกระเช้ามาเอาหญ้าจากประตูโขงลงนะครับ เก็บลงนะครับ เดี๋ยว เอาผักบุ้งไปแช่ตู้เย็นก่อนครับไปเข้าห้องฟรีซก่อน เดี๋ยวมันสิเหี่ยวก่อน ครับสวยๆครับพี่น้อง ผักบุ้งปลอดสารสวยๆครับ ไปลวกฉันกับแจ่วครับ สวัสดีครับ